ปลาทูหวยเด็ด เลขเด็ด เลขดัง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ แนวทาง 1 กันยายน 2565 คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อใช้เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ งวดนี้มี 1 มี 5 มี 8 มี 3 และมี 4 ครับ จับคู่ 3 ตัวได้ 10 ชุด มี 145 351 813 314 158 481 385 453 384 และ 584 ครับ จับคู่ 2 ตัว 10 ชุดได้ 15 18 13 14 34 53 54 38 และ 84 ครับ หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์งวดนี้ให้เลข 5 เลข 8 เลข 9 เลข 0 เลข 7 เลข 2 และเลข 4 ครับ จับคู่ 3 ตัวได้ 35 ชุดมี 802 804 258 589 508 785 980 584 987 829 590 807 945 597 592 520 507 894 054 572 574 524 872 482 748 709 029 409 972 497 472 420 470 270 และ 294 ครับ จับคู่ 2 ตัวได้ 21 ชุดมี 58 95 50 75 25 54 89 80 78 82 84 24 40 90 20 27 70 79 29 94 และ 47 ครับ หนังสือพิมพ์เดลินิวส์งวดนี้นะครับ มีเลข 5 เลข 9 เลข 0 เลข 6 เลข 2 เลข 3 และเลข 7 ครับ จับคู่ 3 ตัวได้ 590 520 270 572 709 029 972 597
592 507
596 573 506 657 537 652 305 356 523 906 ครับ 390 629 369 697 923 793 260 306 760 320 627 367 703 623 และ 723 ครับ
จับคู่ 2 ตัวได้ 21 ชุดมี 50 75 95 79 25 27 20 29 90 70 56 53 96 60 26 36 76 39 23 30 และ 73 ครับ เลขที่เหมือนกัน 2-3 ฉบับมี ไทยรัฐกับบางกอกทูเดย์ มีเลขเหมือนกันคือเลข 5 เลข 8 และเลข 4 ครับ จับคู่ 3 ตัวได้ 584 ครับ จับคู่ 2 ตัวได้ 3 ชุดมี 58 54 และ 84 ครับ ไทยรัฐกับเดลินิวส์เหมือนกันคือเลข 5 กับเลข 3 นะครับ จับคู่ 2 ตัวได้ 53 ครับ บางกอกทูเดย์กับเดลินิวส์เหมือนกันมีเลข 5 เลข 9 เลข 0 เลข 7 และเลข 2 ครับ จับคู่ 3 ตัวได้ 10 ชุดมี 590 597 592 507 520 572 709 029 972 และ 270 ครับ จับคู่ 2 ตัวได้ 10 ชุดนะครับ มี 50 75 95 25 79 27 20 29 90 และ 70 ครับ บางกอกทูเดย์ เดลินิวส์และไทยรัฐ เลขที่เหมือนกันทั้ง 3 ฉบับมีเลข 5 แค่ตัวเดียวนะครับ งวดที่แล้วก็เหมือนกัน 3 ฉบับก็เลข 5 ครับ ออก 583 เดลินิวส์เข้านะครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมและกดติดตามขอบคุณครับ คลิปนี้ปลาทูหวยเด็ดก็จบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยและรวยไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ